One, two, three, come on!
พี่น้องคนหลายเนาะ เฮาก็ต้องใส่อันนี้
เออ นี่ล่ะ
เพื่อที่จะว่า
อุ้ย ย่างเห็ดนางฟ้า
ป้องกันเฮานำเนาะ พี่น้องเนาะ
แล้วก็
เฮาจะนั่งข้างนอกซะบ่นี่
นั่น
น่ะ มันจะมีห้องที่เป็นห้องเปียโนอยู่ตรงนั้น
ฮะ ไม่ใช่
มันมีอันแบบว่าเครื่องเล่นแบบเปียโนเป็นหยังอะ
อ๋อ ให้ทำท่าทายบ่
แม่น
มีเสียงอยู่บ่
หึ บ่มี
นี่มาดาม มาดาม มึงจะหาให้มันเห็น
ให้ดูบรรยากาศนะพี่น้อง
นี่ๆๆ ขอโทษ
<laughs> นั่น สมุน นี่แหละคือมาดามนะครับ มาดามจะกลับกรุงเทพฯ แล้ว มาดามฝน ใช่ เออ อันนี้จะเป็น Lido Duck นะครับ บรรยากาศพี่น้อง จะเป็นแบบที่นั่งแบบชิลๆ นะครับ ชิลๆ กัน ตรงนู้นก็จะเป็นโซนจอดรถนะครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องเดินชม หึ เนี่ย <laughs> งามอยู่ฝน แสงงามอยู่ งามงาม ผ่านผ่าน นี่น้องนาเดียก็มานะพี่น้อง นาเดีย อย่าไปมั่วซั่วเด้อ นาเดียมาพี่ นาเดีย
เดี๋ยว เดี๋ยว หนึ่ง
ในบรรยากาศนะครับ สอง ก็จะมีแบบว่าห้องไว้รับรองต่างๆ หลายที่หลายหม่องพี่น้อง แต่ว่าตอนช่วง ตอนแต่ก่อนมันบ่ค่อยหลายปานนี้เนาะ ที่รับรอง น้ำตก ฝั่งพุ้นน้ำตกก็มีพี่น้อง
บ่มาดามบ่ได้
ชุดเก่าหั่นล่ะ
เปิดเลยอ่ะ
จะมีเปียโนอยู่ข้างใน นี่น้องนาเดียมาเล่นเปียโน ใส่เลนโซ่เนี่ย
หนู
เฮ้ย ฮะ
ตา ฉัน
บ่ได้สั่ง
จนหลับ
ฝนมันสั่งบ่ นี่บรรยากาศภายในห้องนะครับเป็นห้องรับรองพี่น้อง เป็นห้องรับรอง
ทุกคนมาดูนี่สิ
มากับน้องนาเดีย
อันนี้อะไรอ่ะขอเปิดดูหน่อยนะ
ไหน
ว้าว นี่นะคะเป็นชั้นเลื่อน เปียโนแล้วก็ หนูยกได้เลย นี่ก็จะเป็น อุ๊ยอันนี้เป็นอะไรไม่รู้ นี่ทุกคนมาเดี๋ยวเราจะพาไปเล่นกวางนะคะ
ค่ะ
กวางอยู่นี่
นั่งตื่นเต้น พานั่งมาเที่ยวพี่น้อง นี่หันมาด้านนี้มันจะได้ไม่ย้อนแสง
ว้าว กวางสวยมากเลยค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปเล่นกวางนะคะ ตามมาเลยค่ะ
ไหนฟังอะไร
นี่ ด้านนี้ก็จะเป็น
เป็นตรงที่ทางออกแล้วพี่น้อง
นี่ค่ะ สวยมากๆเลยดูสิคะ
บรรยากาศดีไหมครับ
มาก
บรรยากาศดีบ่พี่น้อง
บรรยากาศนี่คือดีมากๆเดี๋ยวเราจะพาไปขึ้นไปดูด้านบนเอ้ยไม่ดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยวหนูจะขึ้นไปให้ดูข้างบนนะ
ระวังตกเด้อ
อุ้ย สูงด้วยอุ้ยไม่ขึ้นดีกว่า
มันสูงไม่ขึ้นหรอก
ข้างบนเดี๋ยว
อันตราย
นี่ค่ะต้นอะไรเนี่ย ต้นอะไรเนี่ยถ้าน้องถ้าเพื่อนๆรู้ก็คอมเมนต์ให้หนู หน่อยนะคะ
ว่าต้นอะไรเหรอ
หนูไม่ ต้นอะไรไม่รู้อะค่ะ มันเหมือนต้นสนเลยค่ะ ทุกคนมานั่งโซฟาดูสิ นี่นะคะฝากร้านอาหารด้วยนะคะ
บรรยากาศ ยามเย็นพี่น้อง
ร้านอะไรเอ่ย
แกนป่า การ์เด้น
ทุกคนเดี๋ยวหนูจะขึ้นไปบนนี้ให้ดูนะ
แกนป่าการ์เด้น อาจจะไล่ตาในเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า เป็น คลิปวอล์ก
ทุกคน
เราเดินไปเรื่อย
นี่ไงหนูอยู่นี่
ไหน
เย้เดี๋ยวจะพาไปกินน้ำกันเลย
โอเคนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับกับผ้ามาเที่ยว
อ่ะของคุณนี่แก้วเดียว
แบบชิวๆนะครับ พอหอมปากหอมคอพี่น้อง
นี่ของคุณเนี่ยแม่
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้นะครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องตอต้น ชาแนลนะครับลากันไปก่อน สำหรับคลิปนี้นะครับ กับบรรยากาศภายรอบ โอเคนะครับบ๊ายบายโชคดีมีชัยสวัสดีครับ โอ้ยตาย
ถ่ายให้หน่อยแม่
อืม
ตาพี่น้อง
S1 คือมันจะมี S1 S1 Pro เหมือน
มาต้นถ่ายรูปให้หน่อย
iPhone เนี่ย iPhone 12 Pro Pro คือดีที่สุดแหละในรุ่นนี้
เอาโปลง
เออใน iPhone 12 นี่ Pro คือที่สุด
ถ่ายยัง
ถ่ายแล้ว
ไป
ป่ะเราจะกลับบ้านกันแล้วพี่น้อง ป้าเหมือนนี้
โปรคือ
กับผ้ามาเที่ยว
นี่
พอหอมปากหอมคอนะครับ
มันดูทานตะวันเร็วๆ
เอา
โอ้ยนิ่มจะนอนสมอง
ไปกลับบ้านกันพี่น้อง
อะไรไปขึ้นตรงกลางไหม
นั่นเดี๋ยวมาพี่เพิ่นสิมาพี่ก็ แม่บ่มาพี่บ่ ไปนั่งหั่นล่ะ
ไปด้วย
ไปด้วยก็ออกไปทางนู้นเอาขึ้นมาแล้ว
ขึ้นมาแล้วก็ขึ้นเลย
Sorry ass DJ.